สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับพบกับผมเปา iHAVECPU เหมือนเดิมครับ เครื่องนี้จะอยู่ในงบที่ทุกคนน่าจะเอื้อมถึงได้ง่ายกว่าเดิมคือ สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ CPU ครับ ไอ สาม สอง หนึ่งร้อย เอฟ สี่ Core แปด Thread สี่จุดสาม GHz Turbo Motherboard เหมือนเดิมนะครับ ASUS Prime เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม เค ดี ดี อาร์ โฟร์ สล็อต RAM สอง สล็อตตรงนี้สูงสุด หกสิบสี่ กิกการ์ดจอครับ นี่คือ AMD ครับ Radeon RX หกพันห้าร้อย XT RAM สี่ กิก RAM ครับ สิบหก กิกจาก Klevv Bolt X bus สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ Power Supply SilverStone ครับ Strider Essential หกร้อย วัตต์ แปดสิบ plus Storage ครับ WD Black SN เจ็ดห้าศูนย์ SE ครับ สองร้อยห้าสิบ กิกเคสเป็น Montech เอ็กซ์ สาม ตัว Glass ครับ เดี๋ยวเราเข้าไป CPU Z กันครับ CPU ครับ Intel Core ไอ สาม สิบสอง หนึ่งร้อย ครับ สี่ Core แปด Thread สี่จุดสาม GHz Turbo Motherboard ครับ ASUS Prime เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม เค แล้วก็ Memory ก็จะเป็น ดี ดี อาร์ โฟร์ ครับ สิบหก กิก Dual Channel Bus สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ ครับ SPD ครับเป็น Klevv ครับ Chip Hynix Graphic ครับเป็น AMD Radeon RX หกพันห้าร้อย XT จาก ASRock Incorporated ชิปแรมจาก Samsung นะครับ สามจุดเก้าแปด กิกะไบต์ แรมมีน้อยครับ สี่ กิก วิดีโอครับ เป็น Full HD ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ กราฟิกผมปรับภาพที่ High CPU ทำงาน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แรมเครื่องมี สิบหก กิก เครื่องนี้จะกินแรมตอนนี้กินอยู่ สิบสองจุดสอง กิก GPU ห้าสิบสี่ องศาครับ frame rate หนึ่งร้อยสิบ เฟรมตรงนี้ โอเคนะไม่แย่ตรงนี้นะครับ ปรับ High ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับที่ FiveM ฮะ กราฟิก หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ Full HD พวกนี้ผมปรับครึ่งหลอดเพราะว่ามันไม่ได้มีผลอะไรฮะ Extend Texture Budget ปรับสุดครับ ทุกอย่างเป็น High ไม่มีคำว่า Off Frame Rate อยู่ในจุดที่เรารับได้คือ หกสิบ เฟรม ปรับ High ทั้งหมด All High อย่างนี้ ถ้าออกมาอยู่คนเดียว frame rate จะเด้งขึ้นครับ เป็นประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เฟรม เหลืออีกเกมหนึ่งครับ Dying Light ทู ฮะ อันเนี้ยมันค่อนข้างกินสเปคผมเรียนตามตรงนะสำหรับ Dying Light ทู เนี่ยเป็น Full HD ปรับ Low นะครับ แล้วเปิด FSR แบบ balance ครับ ลองไปดูกัน ผมว่าผมเปิด FSR Balance แล้วมันโอเคว่ะร้อยกว่าเฟรมครับกรณีถ้าสเปคเราไม่สูงเนี่ยเราสามารถเปิด FSR ได้นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ เฟรม หนึ่งร้อยห้าสิบ เฟรมตาม Dying Light ทู ครับ เล่นได้ครับ ลองพิจารณาดูฮะ สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ เดี๋ยวเรามาสรุปสเปคสั้นๆกัน ไอ สาม สิบสอง หนึ่งร้อย เอฟ Mainboard เป็น ASUS Prime เอช หกหนึ่งศูนย์ ตัวนี้ RAM สิบหก ครับ การ์ดจอ หกพันห้าร้อย XT ครับ Power Supply หกร้อย วัตต์ครับ Storage สองร้อยห้าสิบ กิกเนาะนี่คือประมาณนี้ครับ ฝาก iHAVECPU ไปด้วย เจอกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ